สวัสดีค่ะมาแล้วจ้าพบกับสมัยโสดนะคะ กินได้อร่อยด้วยจริงๆทุกอย่างที่ทำนะคะ วันนี้สายไหมจะพาเพื่อนๆทำกันนะ นะคะ ขนมปังค่ะ ขนมปังเฉาปิงค่ะ ส่วนมากเราจะทำในเทศกาลกินเจกันนะคะ มาดูส่วนประกอบเรานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราใช้แป้ง แป้งทำขนมปังค่ะสามขีดนะคะ หรือเพื่อนๆไม่มีแป้งทำขนมปังก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ แล้วก็มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งต้มและบดแล้วนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายสี่สิบกรัมค่ะ น้ำเปล่าหนึ่ง ร้อยกรัมนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะห้าสิบกรัมค่ะ งาดำหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ยีสต์นะคะ ยีสต์ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ผงฟู ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็เกลือ เกลืออีกครึ่งช้อนชานะคะ วันนี้เราจะทำไส้ถั่วแดงนะคะ มีถั่วแดงกวนแล้วนะคะหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วเราก็จะทำไส้ ลูกเกดด้วยนะคะ มีลูกเกดอีกหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็มีสี แดงสตรอเบอรี่นะคะ เอาไว้แต้มขนมนะคะ ลืมบอกไปนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะไม่ใช้น้ำมันพืช เพื่อนๆจะใช้ เป็นเนยก็ได้นะคะ เนยเค็มก็ได้นะคะ แทนน้ำมันพืชได้นะคะ วัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันได้แล้วนะคะ ผสมแป้งก็ได้แล้วนะคะ เทแป้ง ขนมปังที่เราเตรียมไว้หมดเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็ผงฟูนะคะ แล้วก็ยีสต์แห้งนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตามด้วยน้ำนะคะ น้ำเนี่ยเราค่อยๆทยอยใส่นะคะ เพราะว่าการต้มมันอ่ะ บางคนก็อาจจะ เปียกไปแห้งไป อันนี้เราค่อยๆทยอยใส่กันนะคะ ตามด้วย มันนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ มันฝรั่งนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ วันนี้เราทำขนมพร้อมกับฝนตกเลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกด้วยค่ะ เสียงฝนจะดังเลยนะคะ พอเรานวดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ค่อยๆทยอยเลยค่ะ นวดเข้ากันดีแล้วก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำมันนะคะ เสียงฝนจะดังหน่อยนะคะ เรานวดได้เข้าที่แล้วเราก็หมักแป้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะทำไมเราต้องหมักต้องพักแป้งไว้นะคะ เพราะว่าน้ำตาลหรืออะไรที่เขายังไม่ได้ละลายหรืออะไรเขาจะได้เข้าที่ได้ละลายหมดนะคะ แล้วเราก็แป้งก็จะได้เซตตัวดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาผ้าขาวบางมาคลุมนะคะ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ แล้วเราค่อยมานวดแป้งกันอีกรอบนึงนะคะ แป้งเราก็ได้เวลา แล้วนะครบเวลานะคะเราก็ขึ้นมานวด นวดไปนะ แป้งเราจะเหนียวมากเลยนะคะ เหนียวยืดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งกันนะคะ ก้อนละห้าสิบกรัมนะคะ เหนียวนุ่มมากเลยค่ะ เรามาตัดแบ่งกันเลยนะคะ ชิ้นละ ก้อนละประมาณห้าสิบกรัมนะคะ ถ้าเรากะไม่ถูกเราก็ลองชั่งดูก็ได้นะคะ ตัด ใส่ไส้ ลูกเกดกันเลยนะคะ ปั้นเรียบร้อยแล้วเราก็ อันนี้เราจะใส่สีแดงสตรอเบอรี่แต้มไว้นะคะ อันนี้เป็นไส้ ลูกเกดนะคะ เราจะแต้มด้วยสีแดงนะคะ ใส่ไส้ถั่วแดงมาเลยนะคะ แล้วก็ อันนี้ไส้ถั่วแดง ไส้ถั่วแดงเราเราจะทำเราจะใส่งาไว้ข้างบนนะคะ ใส่งาดำไว้ข้างบนนะคะ เพื่อนเพื่อนปั้นยากหรือมันติดนะคะ เราใช้แป้งนะคะ แป้งนี่โรยก็ได้ค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนวดแล้วมันติด ใช้ตัวนี้นะคะ ทามือแล้วก็กดๆนี้ได้เลยนะคะ นะคะ ใส่น้ำมันทาก้นกระทะนิดหน่อยนะคะ ใช้ไฟ อ่อนๆนะคะ ขนมเฉาปิงเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแป้งกันค่ะ แป้งนิ่มมากเลยค่ะ นิ่มค่ะ แป้งนิ่มมากเลยนะคะ ไส้แน่นๆเลยนะคะ เรามาดูไส้ เรามาดูไส้ ลูกเกดกันนะคะ เมื่อกี้นี้ไส้ถั่วนะคะ นุ่มมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไส้ลูกเกดนะคะ แป้งเหนียวนุ่มมากเลยค่ะ จ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ขนมเฉาปิง ขนมปังทอดของเรานะคะ ไส้ถั่วแดงกับไส้ลูกเกดนะคะ เป็นขนมเจนะคะ ทานได้นะคะ หน้าตาน่าทานไหมจ๊ะ ถ้าหน้าตาน่าทานแล้วนะจ๊ะ จะลืมนะจ๊ะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ แล้วจะลืม จะลืมนะคะ กดติดตามสายไหมไฮโซด้วยนะคะ แล้วจะลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทุกครั้งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ